สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผม ศูนย์ สอง Striker วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปรอดอกัน ซึ่ง ถือเป็นคลิปแรกของปีนะครับ ที่ผมมาตั้งใจทำอะไรอย่างนี้ <laughs> เอาว่าเดี๋ยว <laughs> มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่จุดรวมพลแล้วครับ ตอนนี้เขาเรียกรวมอยู่ ซึ่งแต่ละคนก็ เขาให้ถอดหมวกนะครับ ตอนนี้ผมจะพยายามถ่ายได้ ที่ดีที่สุด เอาทำเหี้ยอะไรอ่ะ อันนี้ก็อยากเป็นทีมงานช่องมึงว่ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ตอนนี้เราอยู่กับเมนูแนะนำของที่นี่นะครับ นั่นคือ ข้าวไก่แดงนะครับ
ไม่ใช่ข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวไก่แดง
ข้าวเลย
มันอร่อยที่สุดแล้ว อันนี้ไม้ละสิบบาทข้าวเหนียวอีกห้าบาทนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะถูกและอร่อยใช่ไหม
และดี
และดี
เพราะมันไม่มีที่อะไรแดกเพราะมันมีแค่นี้จริงๆของดีเขาชนไก่มาเขาชนไก่ต้องแดกไก่แดงครับไม่กินถือว่ามาไม่ถึง
คือวันนี้เหมือนเขาจะเปิดพิธีแม่ตอนนี้เขาเรียกมาทำอะไร
เขาเรียกว่าชมอุทยานสงครามเก้าทัพนะครับ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆเขาชนไก่นั่นเอง
เหี้ยก็เยอะมาดิ
มา
เดี๋ยวโดน
โอเค
มันต้องชนกัน ใครก็ได้ไม่เอาไม้มาตีกูดีครับแล้วกูตื่นไปทีวันอังคารเลย
ด้วยหนึ่ง ห้ามคุย กูเห็นพูดอย่างนี้ทุกปีกูก็พูดอย่างเงี้ยมึงก็คุยอยู่ดีอ่ะ มึงจะพูดทำไมงงกันมาปิดจุดห้ามหลับ ไอ้ใครหลับปุ๊บ ไอ้คนหลับไปมัน หน้าหลังซ้ายขวา รับผิดชอบ สี่คน ปล่อยมันหลับให้มีความสุข หรือว่ามึงดูแลเพื่อนมึงได้
ง่วงว่ะ
นี่ครับข้าวมื้อแรก นี่ก็คือสภาพของการเช็ดนะครับผมใช้เช็ดชู่เช็ด ก็ดูดีนะครับหน้าตาดูดีมาก
ต่อไป เดี๋ยวกูจะทำการจับชุดยิงและใส่ยิงนะครับ แถวแรก
ตอนนี้เขายังจะกำลังจะยิงปืนนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้มันร้อนมาก โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในห้องแก๊สนะครับ ผมว่าผมคงจะโชคดี
นี่รอนะครับ อ้าวไปวิ่งหน้าวิ่งบังคับ
อืม
ตอนนี้สองหาครู ตอนนี้สองหาครูนะครูอยู่ตรงกลาง เด็กจะได้ไม่ชนเสาไม่ใช่อะไรหรอก แบกออกดิไม่แบกออกเออตอนนี้สองตอนนี้สองไอ้ตอนนี้สองเองก็หนึ่งสองเนี่ยครูอยู่ตรงกลางครูบอกแล้วไงเด็กจะได้วางเสาไว้ให้เนี่ย เอานะมันต้องจะไม่รีบออก ข้างหลังยังนะครับเฉพาะคู่หน้าถอดหน้ากากก็เดินออกไปคุณอาพร้อมไหม พร้อมไหม ถอดหน้ากาก
โอ้ อืม โอ้ โอ้ มันแสบหน้ามากครับ โอ้
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นลมกำลังมา แต่ว่าหายเจ็บแล้ว แป๊บเดียว
อื้อหือ เดี๋ยวผมทำความสะอาดหน้ากากก่อนแล้วครับผมโอ้โหก็มีเท่านั้นแหละครับไปแล้วครับไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกลับค่ายเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะฝึกเสร็จแล้ว แต่เขาบอกว่า <laughs> ห้ามอาบน้ำเพราะตอนเช้าแล้วเช้าเขาทุย เขาบอกว่าวันนี้เราอาจจะกลับค่ายเร็วแต่ว่าเขาจะไม่ให้เราอาบน้ำเพราะว่าเราอาบแต่เช้าแล้วฉะนั้นก็คืนแรกไม่ได้อาบนะครับสำหรับปีสามก็ใครที่คิดจะอาบคืนแรกก็คุณฝันไปนะครับก็คุณต้องนอนคุกอยู่กับดินทรายนะสบายสบาย แต่เรื่องพวกนี้จะไม่คุณไม่รู้สึกประหลาดครับเพราะว่าคุณจะชินไปเอง ใช่ครับก็หวังว่าน้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็หวังว่าจะเตรียมตัวมาดีนะครับ ครับตอนนี้เราเป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็เอิ่มนะ
เพิ่งร้องไห้เสร็จฮะ
ร้องไห้เสร็จทำไมร้องไห้
โดนแก๊สน้ำตา
เขา
บอกว่าแก๊สน้ำตาที่นี่ใช้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ร้องไห้ที่แท้จริงอ่ะยังไม่เท่ากับหัวใจที่โดนเธอปฏิเสธเลยนะ
อุ้ย
พอพอพอ
เขาเดินจากไปแล้วไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องนึกถึงเขาอีกแล้ว
เยี่ยมเลยโห หัวใจเรายังไม่ครบ เซลและฝึก ซาสลบ จบจากสุดกันเลยดูปะอ่ะอ่ะอ่ะใครจะเป็นนางเอกรอดอ
กูละอย่างชอบ
เขาเดินจากไปแล้วไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องนึกถึงเขาอีกแล้วไม่ต้องห่วงหาไปมีน้ำตาอะไรกับ
โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ข้อสรุปไว้ก็คือตอนเช้าเราจะไปตอนเช้าเราไปฟังเขาอธิบายเกี่ยวกับสงครามเก้าทัพนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวกับฝึกยิงปืนฝึกยิงปืนเสร็จแล้วเราก็ไปไปแก๊สนะครับในวันแรกก็คือไปโดนแก๊สน้ำตา นะครับ คือจะบอกว่าผม ผมง่วงนอนมาก <laughs> ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือเขายังไม่ให้อาบน้ำนะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายไงแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอตัด วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ใครที่อยากติดตามก็อย่าลืมทุยใครที่อยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ช่อง ศูนย์ สอง Striker ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เขาเดินจากไปแล้วไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องนึกถึงเขาอีกแล้วไม่ต้องห่วงหาไปมีน้ำตาอะไรกับเขาเจ็บปวดในใจ